เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะเดี๋ยวเราจะทำที่ขั้นหนังสือเป็นรูปหัวใจ มีสีชมพูสีเขียว
ได้ ยุย ยกยกเลย เขาคิ้วใช้ ทำนี่ ยุยเขาคิ้วใช้ เทียนนี่ นี่ ไม่ไหวขอให้ทำนี่ได้ใช่ไหมครับ
นะดูต่อไปเราก็กางออกกางออกมาแล้วก็พับครึ่งลงไป
ยุยยุยมันเร็ว
เนี่ยแค่นี้ พับครึ่ง จะพับตรงอื่นรอได้ด้วย มาทันทำตามแม่ดิ แบบนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จับฟั่ม
มันทันก็ทำตามแม่
มาทันก็ทำตามแม่
ยุยดู
อ่าแล้วถ้าจับฟั่มทำงี้
จับความ
จับฟั่มแล้วทำเป็นสามเหลี่ยม
ก็ทำ นี่ใช่ไหม
ใช่ทำสามเหลี่ยมจับฟั่มลงมาโอ้โหเก่งอะไรป่านนี้เนาะ มาทันเก่งป่ะ ได้ไหมโอ้โหทำลำบากมากเลย นี่
ลังบา
เสร็จแล้ว ลำบาก แล้วก็หงายออกมาอ่ะ มาอีกด้านหนึ่งกลับหัว อันนี้ เหลี่ยมลงไป นี่เป็นอย่างนี้โอ้โหทำให้มันลงมุมหน่อยดิ
อืม
แม่แต่งให้ ทำลำบากมากเลยเนาะ
อืม
ทำได้ไหมเนี่ย
ยุยมันท่านอยากทำ
ให้แหลมๆด้วย
ปิด
แม่ทำยังไม่ค่อยได้
มันท่านอยากทำแหลมแหลม
แหลมๆเอากลับอีกด้านหนึ่งก่อนต้องพลิกกลับ พลิกกลับ
พลิกขับอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม
พลิกกลับ อ่ะแล้วเอาให้ลงมาจุดตรงนี้เลยถึงตรงนี้เลยแหลมๆอ่ะ เสร็จแล้วพอสุดแล้ว
อื
นี่เป็นอย่างนี้เนาะ
ม
อุ้ยมันเลยไปแล้วเอาแค่ตรงนี้เอาแค่พอดี
มันทำทำไม่ได้
ทำไม่ได้
มันทำไม่รู้เยอะอย่างไร้
โอ มาทันไม่รู้เลยอันนี้ของมาทันอะไม่รู้เยอะอย่างไหน เยอะอย่างไหนอะ อะกลับหลังเสร็จกลับหลังแบบแม่นี้กลับพลิก
อันนี้ใช่ไหม
พลิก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  พลิก เออนั่นแหละแล้วตรงนี้ก็กางออกเห็นไหม กางออกมา กางออก โอ้โหจะเป็นไหมเนี่ย ที่ขั้นกระดาษนี่เป็นไหมนี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้แหละเห็นไหม แล้วก็ทำไงต่อ ถูกไหม
ลุย
yui Aj ทันไหม
ดูดูอ่ะ
ห่วยทำได้ด้วยทำให้ตรงนิดนึงเพราะมันเบี้ยวมั้ง
อืม มาอ่านปาก
ไอฝาก
อันนี้มันอ่านปาก
อ่าไอฝาก นี่อันตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็จับมันพับลงมาอย่างนี้
เดี๋ยวมาทำทำ
แม่ทำให้อันหนึ่งแม่ทำให้อันหนึ่ง เห็นนะแม่ทำอย่างนี้เสร็จแล้วแม่เอาเนี้ยจับพับลงมาอีกเป็นให้พอดีขอบนี่เป็นอย่างนี้เลย เห็นปะ ทำอีกข้างเหมือนกันเลย
จบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จบตรงนี้เลย
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ปะ
ไม่รู้ยังไง
เนี่ยเห็นนะ แล้วแม่ทำอีกข้างนึงแล้วนะอุ้ยใครทำเสร็จก่อนเนี่ย โอ้ยมันไอฝัก มันไอฝักแปลว่าอะไร มันง่ายใช่ไหม
อืมก็ดูสิ
แล้วนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ละ ไหน
น้อยร้านทำทำไม่ได้
มันไอฝัก
อืม
ไอฝักจริงอ่ะ
ทำ ลงไม่ได้
เนี่ย
มันไม่อ่านปักเลย
มัน มันไม่ไอฟักเลย
อันที่ทำลงมาไม่อ่านปัก
อ่ะอันนี้มันไอฟักแล้วอันอย่างนี้เสร็จแล้วเอาเนี้ยไปถึงตรงกลางเนี่ยเห็นเส้นตรงกลางไหม เนี่ยพับเข้าไปเนี่ย
อันไหนลง
พับไป เนี่ยด้านเนี้ยถึง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วไปถึงตรงกลางเลยเห็นไหมมันไอฝัก นี่ไอฝัก
อันอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่คู่กันเลยเสร็จแล้ว ได้ไหม โอ้โหโอ้โห มันไอฝักนี่
อืม
นี่ให้แม่แม่บอกให้ตรงนี้
อันนี้ทำทำ
อ่า นั่นแหละอ่ะให้ดู นี่มันก็จะกลายเป็นไม้งูเสร็จแล้ว
อืม
ที่ขั้นหนังสือรูปหัวใจตามนี้เลย
อืมน้ำทำทำไม่ได
เราจะขั้นหนังสือยังไงเราจะสาธิตให้ดูอันนี้เป็นแผ่น
้ อืม
แผ่นกระดาษแล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่ให้ดูหน่อยนี้ขั้นอย่างนี้
อืม
ขั้นอย่างนี้นี่มันขั้นมุมไว้นี่
แม่มันทำไม่ได้
ใส่ไปเลย ไหนทำลำบากจริงๆ เสร็จแล้ว
อืมน้ำตาลก็อยากทำติ๊กก็
นี่ ไปดูสิ
มันจะติ๊กแล้ว
ก็เป็นเหมือนกัน
อืม